อีกข่าวหนึ่งที่ค่อนข้างจะฮือฮาเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ ก็คือปลาวาฬ Ethereum เนี่ยที่คิดว่าที่ที่ว่าได้ตัวเหรียญ Ethereum ตั้งแต่สมัย ไอ ซี โอ เนี่ยเขาได้มาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขยับเนาะเอ่อเป็นเวลา เก้า ปีแล้วนะที่กระเป๋าตังของปลาวาฬ Ethereum เนี่ย ไม่ได้ขยับเขยื้อนตัว ETH ออกจากกระเป๋าเลยครับ เมื่อวานมีการขยับแล้วนะครับ แล้วก็ขยับเยอะซะด้วยสิ continue ทุกๆเดือนเลยนะเอ่อห้าสิบสี่ ล้านนะฮะ แล้วก็โอนไปที่ไหนฮะ <coughs> โอน ETH ไปที่ OKX ฮะ นี่คือมีการจับตัวเลขอยู่นะครับ เอ่อหลายคนก็เริ่มเป็นห่วงครับว่า ว่าอุ๊ยตายตาย <coughs> ปลาวาฬเนี่ยขยับ ETH เลยนะครับ มา เก้า ปีเต็ม จู่ๆก็ขยับแล้วก็โอนไปที่ OKX เนี่ย อันนี้สัญญาณขายหรือเปล่านะ ก็ไปคิดต่อกันเองเว้ย ไม่รู้ <laughs> มีหน้าที่รายงานให้ฟังเฉยๆนะครับ งั้นเอ่อก็ <coughs> ลองวิเคราะห์ ETH ดูแล้วกัน Fundamental เรามี Spot ETH อี เอฟ แล้วทำไมมันยังไม่มันยังไม่ปังสักทีนะฮะ เกิดจากอะไร